น้องอะไรนะครับ
น้องคัมภีร์ครับ
นามสกุล
พรอิทธิกิจครับ
น้องคัมภีร์พรอิทธิกิจอายุ 11 ปีเนาะ
พร 11ครับใช่ครับ
ครับวันนี้จะมาแนะนำอะไรครับ
แนะนำให้มาเที่ยวสะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮีครับ
อืมครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่จุด แบบว่า ใกล้ๆใช่ครับใกล้ๆแต่จะออกมานิดนึง
ในหมู่บ้านผาฮีเนาะ ครับ อืมครับ
ออกจาก หมู่
เป็นยังไงวันนี้ลูกค้ามาเที่ยวเยอะไหม
ฝั่งหมู่บ้าน เยอะอยู่ครับ
อืมนักท่องเที่ยวมาเยอะเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้อากาศมันปิดแล้วอะน้องคัมภีร์
ครับ
เห็นเมฆนะอากาศเท่าไหร่ตอนนี้
อากาศนี่ครับดูที่นี่ได้ครับ
สิบประมาณสิบ ประมาณ14 องศาได้ไหม
ได้อยู่ครับ
อืมตอนนี้นะ
ครับ
ครับ
สะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮีครับ
ครับ น้องคัมภีร์อยากแนะนำสถานที่ตรงนี้ไหม
อยากแนะนำครับ
ว่าที่นี่คืออะไร
ว่าที่นี่จะเป็นจุด สูงสุดในผาฮีครับ
จุดชมวิว
แต่ว่าไม่ใช่ใช่ครับจุดชมวิว
สามารถมองได้360องศา
ครับ
ครับ เป็นจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่เลย
ครับ
ครับ น้องผาฮีเป็นคนที่นี่เนาะเออน้องคัมภีร์เป็นคนบ้านผาฮีเลย
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
มันคือปกติเขาจะเป็นไกด์ใช่ไหมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวตรงจุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับวันวันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหมครับ
เยอะครับ
อืม ห้องพักที่นี่ก็มีใช่ไหม
มีครับจะเป็นโดมครับ
ครับ เป็นโดมแล้วก็เป็นโฮมสเตย์
ใช่ครับ
ครับ น้องผาฮีเออน้องคัมภีร์ อ่า ปกตินี่คือเรียนอยู่หรือเปล่าหรือไม่ได้
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ตอนนี้ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเลยถือโอกาสช่วงเวลา หยุดเรียนมาเป็นไกด์ให้กับนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ชอบไหมครับประทับใจไหม
ประทับใจครับ
แล้วนักท่องเที่ยวให้อะไรมาบ้างเวลาเรามาเข้ามา
อ๋อ ก็ให้เงินครับ
ให้เงินเหรอวันได้เยอะไหม
วันหนึ่งบางทีก็ไม่ได้ครับ
อืม บาง
บางทีก็ได้100 200
คุ้มไหม
คุ้มครับ
แล้วได้ความรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นการแนะนำ
ครับ
อืม สำหรับเพื่อนๆที่เขามีอาชีพเหมือนเรามีไหม
อ๋อมีครับ
อืม แล้วเป็นไง
ก็เขาน่าจะไม่ทำแล้วครับอาชีพนี้
อืม
เขาเลิกทำแล้ว
คือเรามาทำแล้วเราบรรยากาศนี่คือเราได้ให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ น้องคัมภีร์ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนลูก
เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านผาฮีครับ
อืมอยู่ปอะไรครับ
ป.5 ครับ
ปห้า
ครับ
คือคนที่มีโอกาสเหมือนเรานี่น้อยเนาะ
ครับ
ก็ถือโอกาสเนี้ยเราเวลาพักหรือว่าวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เราก็มาเป็นไกด์อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
อืม รายได้นี่ต่อวันนี้ประมาณเท่าไหร่
100 200อะครับ
อืมแล้วก็ได้ตังค์ไปแล้วทำอะไร
ไปหยอดกระปุกครับบางที
หยอดกระปุก
ครับ
โอ้
นะครับ จะเป็น จุดชมวิว ทางนู้นถ้าไม่มีหมอกควันก็จะเป็นดอยนางนอนนะครับ แล้วก็ จะมีจุดสวยๆอีกมากมาย ในบ้านผาฮีนะครับ
เอากล้องมา
มีทางอยู่ มานี่ยังไม่ถึงเลย เราล้างไม้ไผ่นะครับ จะเป็นจุดที่สูงที่สุดในสะพานนี้แล้วอ๋อ ครับ แล้วที่นี่ประวัตินี่ เรื่องมาตั้งแต่อดีตนะครับจะเป็น ที่นี่นะครับ
ครับตรงนี้คือ
จะเป็น สะพานน้ำเต้าครับ
อ๋อครับ
ครับจะมีน้ำเต้าก็ จะเป็น พันธุ์เดียวกันมันไม่ใช่พันธุ์เดียวกันครับจะมีสองสายพันธุ์
หมายถึงน้ำเต้าเนี่ยนะ
ข้างหลัง ครับข้างหลังนี้จะเป็นแบบว่าใหญ่ๆแล้วแบบนี้ก็คือแบบที่ใส่น้ำ เอาไปใส่น้ำได้
อ๋อ ครับ
เพราะมันมีกลางนี้ครับ